ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดกล่องส่องพระจริงๆนะครับอันนี้คือพระสมเด็จนะครับ ต้องบอกว่า19องค์นะครับ19องค์มาจากที่ไหนเนาะ มาจาก นครสวรรค์นะครับมาจากนครสวรรค์ คือ ต้องบอกว่าตัดขั้นตอนการแกะกล่องออกนะครับเนื่องจากว่าขั้นตอนการแกะกล่องเนี่ยค่อนข้างจะนานมากพอสมควรครับ อันนี้คือผมดู ส่องเบื้องต้นคร่าวๆไปแล้วนะครับพระ19องค์นะครับ ส่องเบื้องต้นคร่าวๆไปแล้ว คือถ้ายังไงถ้า ไม่ได้รับไว้นะครับ ถ้าไม่ได้รับไว้ผมก็จะส่งคืนนะครับ เนื้อหา ต้องบอกว่า ดูเนื้อหาหรือดูพิมพ์ทรงครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับให้ดูคร่าวๆนะครับ คือผมดูทั้ง19องค์แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้รับไว้นะครับผมขอส่งคืนนะครับ ไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะครับคือเนื้อหา จะบอกว่า ผมจะรับเฉพาะองค์ที่ผมไปต่อได้นะครับไปต่อได้นะครับ ผมจะไม่ได้บอกว่าเหตุผลที่ไม่รับเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการเล่นหาของแต่ละคนนะครับ ความชอบของแต่ละบุคคลก็จะต่างกันไปนะครับ พิมพ์นี้นะครับ องค์นี้ก็ได้นะครับองค์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าลงรักปิดทองนะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่เช่าพระลงรัก พระลงรักผมเช่าเยอะกว่าพระไม่ลงรักอีกนะครับ แต่พิมพ์นี้นะก็ผมเคยลงไว้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ รับไว้นะครับ นะเป็นพิมพ์พระที่ต้องบอกว่า เป็นพิมพ์ใหญ่นะที่ เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับในการสะสมนะครับ เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะอันตรายในการสะสมนะครับ บางอันผมไม่ได้แกะด้วยซ้ำนะครับ บางอันไม่ได้แกะด้วยซ้ำเนื่องจากว่า เป็นพระ ที่ ถ้าคนที่ติดตามแล้วก็ดูเนื้อหากับผมอยู่บ่อยๆนะ ก็คือจะรู้นะครับว่า ผมเล่นหาเนื้อแบบไหนนะครับ องค์นี้โพซ้ายเป็น7นะครับโพด้านขวาเป็น6นะครับ องค์นี้จะเป็นพระองค์เล็กๆนะครับพระองค์เล็กๆพระจะองค์เล็กๆบางๆนะครับ คือผมดูคร่าวๆแล้วครับผมดูคร่าวๆแล้วคือพระ คือคล้ายๆเห็นไหมครับ ต้องบอกว่าพระนี่แทบจะเป็นพิมพ์ คล้ายกันเลยนะครับ เป็นพระพิมพ์คล้ายๆกันทั้งหมดนะครับเป็นพระพิมพ์คล้ายกันทั้งหมดแค่จะแตกต่างที่เนื้อหาขององค์พระเฉยๆนะครับ เพราะถ้าผมแกะน่าจะยาวแต่ทีนี้ผมแกะไปแล้วดูไปแล้วนะครับ นี่คือผมมาให้ดูรายละเอียด เบื้องต้นนะครับในการ ที่จะสะสมพระของผมนะครับ อาจจะแท้คนละแบบนะครับอาจจะแท้คนละแบบ ผมให้ดูชัดๆนะครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับน่าจะเห็นรายละเอียดอยู่นะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่ว่าคนละเนื้อหานะครับกับที่ผมเล่นนะครับคนละเนื้อหากับที่ผมเล่น อันนี้กับพิมพ์อันนี้ก็จะไปตรงกับพิมพ์แบบนี้นะครับ เนี่ยพิมพ์คล้ายๆกันนะครับ พิมพ์แบบนี้พิมพ์ที่ต้องบอกว่า ผมจะส่วนใหญ่ผมจะเลี่ยงนะครับเลี่ยง อย่างนี้นะครับอย่างนี้ พระ9ชั้นนะครับ สมเด็จ9ชั้น อันนี้สมเด็จ พิมพ์ใหญ่หลวงวิจิตรนะเขาบอกว่าหลวงวิจิตรนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้พิมพ์หลวงวิจิตรนะอย่างนี้นะครับ มีอันไหนอีกไหม พิมพ์แบบที่ผมถือมาเนี่ยจะเป็นพิมพ์พระคล้ายๆกันนะครับ เป็นพิมพ์พระคล้ายๆกันแต่แค่ว่าเนื้อหาจะต่างกันเฉยๆนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อหาจะออกไปหลากหลายแบบนะครับ แต่ต้องดูดีๆนะครับว่า พิมพ์ที่ มีที่แบบเยอะมากอ่ะต้องระวังการเช่าหานิดนึงนะครับ โหวันนี้ร้อนมากนะครับวันนี้ อากาศร้อนมากนะครับ ต้องบอกว่าผมเปิดส่องทุกองค์แทบทุกองค์แล้วนะครับผมก็เลยเอามาแบบให้ดูเฉยๆนะว่า อย่างนี้ก็ได้นะครับสององค์นี้คนละพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์หลักเลยที่ส่งมานะครับสององค์นี้นะครับเป็นพิมพ์หลักเลยที่ส่งมามีพิมพ์นี้มีพิมพ์นี้แล้วก็มีพิมพ์หลวงวิจิตร พิมพ์นี้นะครับ เนี่ย เป็นพิมพ์ที่ต้องบอกว่า ดูให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆนะครับ เห็นไหมครับ ต้องบอกว่าดูให้ดีๆนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับดูไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือพิมพ์ใหญ่ ครับพิมพ์ใหญ่ที่ว่า องค์นี้ต้องบอกว่า เยอะมากนะครับ อย่างนี้นะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเห็นไหมแต่แค่คนละเนื้อหา นะครับแค่คนละเนื้อหา ร่องหน้าอกจะต่างกันนะครับแต่รายละเอียดทุกอย่างพิมพ์เกือบจะเป๊ะ อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ครับ โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะ อันนี้คลิปนี้ไปเร็วนะครับไปเร็วมากนะครับ <laughs> คลิปนี้ไปเร็วมากนะครับ เนื่องจากว่าดูไว้ก่อนแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมดูไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะแพ็คส่งกลับให้นะครับ19องค์นะครับ ยังไม่ได้เช่าหานะครับ19องค์ยังไม่ได้เช่าหา ผมเปิดพระหลายองค์นะครับผมเปิดพระหลายองค์อยู่นะหลายกล่องด้วยนะครับ ถ้ากล่องไหนที่ไม่ได้ติดต่อไปนะครับผมจะส่งกลับนะครับแล้วก็ รอรับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย วิดีโอนะครับในการส่งในการรับพระไว้เฉยๆนะครับ บางทีก็ลงให้ชมนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ลงให้ชมนะครับเนื่องจากว่า เผื่อเจ้าของพระนะครับ เผื่อเจ้าของพระไปต่อนะครับ เผื่อเจ้าของพระไปต่อ องค์นี้ออกจากไหนนอ อ๋อ ผิด องค์นี้ต้องคู่กับองค์นี้ นี่แบบดูให้แบบ ถ้ามีองค์ไปต่อผมถึงจะรับไว้นะครับ เปิดมา19องค์ไม่มีองค์ไปต่อ อะไรนะ <laughs> ไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับ คนละเล่นคนละแบบนะครับเล่นคนละแบบ ไม่ใช่บอกว่าโอ้ยผมไม่รับ เป็นพระที่ไม่ดีทั้งหมดไม่ใช่นะครับ การสะสมนะครับของแต่ละคนจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหาที่ก้ำกึ่งนะครับเป็นเนื้อหาที่ก้ำกึ่ง ผมก็จะไม่ได้รับไว้นะครับ เพราะว่าอยากจะให้พระไปแล้วก็สบายใจนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ เอาวันนี้แบบฟิกเป๊ะพอดีเลยนะครับ ฟิกเป๊ะกับองค์พระพอดีนะครับ โอ้แกะผ้าเยอะมากนะครับวันนี้แกะผ้าเยอะมากแต่ว่า มีได้รับอยู่นะครับมีได้รับอยู่2องค์หรือยังไงเนี่ยครับ อาทิตย์นี้ได้รับอุ้ยได้รับเยอะนะอาทิตย์นี้ผมรับไว้เยอะนะครับ ก็น่าจะได้แบบแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่นะครับ อันนี้ผมขอห่อทิชชู่ให้แล้วกันนะครับห่อทิชชู่ให้พร้อมเลย ครับ โอเคนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 17 18 19 องค์นะครับโอเคครับ ส่งกลับนะครับ ต้องขอโทษเจ้าของผ้าด้วยนะครับผม